สวัสดีจ้าสวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้าเด้อค่ะเด้อช่องของเราให้พาเราเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงเด้อจ้าแม่หมอใส่มูใส่ห้าใส่ปวงค่ะใครสนใจสินค้ามูทักหาแม่หมอค่ะใครสนใจสินค้าแก้ชงดวงตัวเองที่ชงนะคะทักหาแม่หมอจ้ะนะเรามีตั้งแต่โปรราคาหลักไม่ถึงร้อยยันถึงนะคะไล่ไปตามที่คุณต้องการเลยมีให้เลือกหลากหลายใครสนใจนะคะของเสริมดวงกระทักมาแล้วกันเรามีโปรซื้อของแถมดวงโปรราคาย่อมเยานะคะโปร ทั้งเสียตังค์และบ่เสียตังค์ผู้ใดอยากดูฟรีไปช่องสีดำนะคะแม่หมอจะไลฟ์สดช่องสีดำเอาเป็นว่าใครอยากเสียตังค์ทักหาแม่หมอใครอยากดูฟรีไปช่องสีดำมักแบบใดก็จัดไปตามนั้นเลยจ้ะนะคะอยากเสียตังค์ทักหาแม่หมออยากดูเพื่อความบันเทิงช่องนี้อยากดูฟรีไปช่องสีดำนะคะเอาเป็นว่าขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณของทุกท่านนะคะที่เป็นคนใหม่และคนเก่าติดตามนะคะแล้วก็เป็นผู้มีอุปการะคุณของแม่หมอทุกคนเลยขอบพระคุณหลายๆนะจ๊ะเพื่อว่าเป็นการให้เสียเวลามือนี้เวลานี้เขาใช้ไพเราเรื่องในหัวข้อนะคะมีคนแอบคิดถึงคุณ และและก็เสียดายไม่ได้เป็นตัวจริงนะคะฉะนั้นเรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะจ๊ะบอกว่าคุณสิเป็นท่านหญิงหรือท่านชายมาดูพลังงานของคุณก่อนเป็นอย่างเขาคือเสียดายคักเสียดายแน่แท้พลังงานของคุณใบแรกเป็นอะไรเนาะขอดูเลยซิไพ่ขึ้นมา Queen of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุณเป็นคนที่โฟกัสเรื่องการเงินมากกว่าความรักนะจ๊ะรักไม่ใช่รักไม่ตอบโจทย์รักไม่ดีรักไม่ยุ่งมุ่งแต่เงินประมาณนั้นหรือคบคนที่ฐานะคบคนที่ต้องมีผลประโยชน์ตอบแทนบ่เอาแบบชนิดว่าบ่มีงานเฮ็ดบ่ต้องมาคบกับฉันนะคะหรือนะคะถ้าไม่ถ้าธุรกิจการงานไม่สอดคล้องไม่เอื้ออำนวยกับบ่ต้องมาหาฉันประมาณนั้นฉันบ่มองแท้แน่นอน ประมาณนั้นถามว่าผิดไหมนะคะแม่หมอเชื่อว่ายุคนี้นะกัดก้อนเกลือกินก็คือสิบ่ได้เลยล่ะค่ะงานต้องมาเงินก็ต้องมีความรักถึงจะไปรอดนะคะคุณเป็นคนที่คิดว่าความรักจะรอดต่อเมื่อเงินต้องมาก่อนประมาณนั้นนะจ๊ะเบ้ยนะคะบัดธรรมดานะจ๊ะพลังงานของคุณใบแรกคนรวย Nine of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณเป็นคนที่ชอบเดินทางนะติดต่อเจรจาค้าขายนะไม่ว่าจะเป็นเซลแมนไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าไม่ว่าจะเป็นติดต่อสื่อสารแล้วดีได้ตังค์นะเดินทางแล้วได้เงินนะคะ ธุรกิจหน้าที่การงานเดินทางแล้วดีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะจ๊ะพลังงานของคุณโฟกัสงานและเงิน <laughs> คือสิบ่มีผู้ใดมานะคะแล้วคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงแล้วก็ตั้งเป้าไว้แล้วว่าฉันคิดแบบไหนบ่มีผู้ใดมาหักล้างใดความคิดที่ฉันมีความคิดที่ฉันเรียนรู้ฝึกฝนมาฉันเท่านั้นที่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองบ่มีผู้ใดมาชี้แนะแนวทางให้ฉันแน่นอนนะจ๊ะประมาณนั้นนะคะถือว่าเป็นคนที่ ถ้าคนสีหักล้างความคิดคุณใดต้องเป็นคนที่มีความรู้มั่นคงต้องเป็นคนที่มีความคิด หักล้างได้มีเหตุและผลมาทอนันถึงที่สามารถหักล้างกับคุณได้บ่สั่นบ่มีทางค่ะที่เสียให้คุณนะคะฟังประมาณนั้นเพราะคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากเลยว่าสั่นนะจ๊ะ Two of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณเป็นคนที่ถ้าบอกว่าไม่ใช่หันหลังให้เลยอะไรที่ไม่ใช่ไม่ต้องมาเปลี่ยนฉันไม่ต้องมาเปลี่ยนความคิดฉันไม่ต้องมาเปลี่ยนในสิ่งที่ฉันตัดสินใจแล้วประมาณนั้นนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมเนาะนะคะฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะอยากรู้ใบสุดท้ายพลังงานของคุณเป็นเช่นไร King of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันมังกรคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าคุณเป็นคนที่มีตังค์นะ คุณจะรวยน่ะคุณไม่โฟกัสเรื่องความรักหรอกค่ะถ้าคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ถ้าไม่มีตังค์ถ้าไม่มีเงินไม่ตอบโจทย์ชีวิตไม่ได้ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงบ่เอาค่ะบ่เสียเวลาค่ะคนคนนั้นต้องเป็นคนที่สามารถ support ต้องเป็นคนที่ไม่มากก็น้อยเงินต้องไม่ต่างจากคุณแล้วก็ต้องเป็นคนที่มีหัวการค้าโฟกัสเงินเป็นหลักแล้วก็ต้องเลี้ยงดูคุณได้ด้วยประมาณนั้นนะจ๊ะบึ้บ่ธรรมดานะถือว่าอ่าสำหรับนะคะแม่หมออยากจะบอกนิดนึงเนาะคนเฮาต้องรักตัวเองให้เป็นคุณรักตัวเองไม่ผิดค่ะแต่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์เนาะเงินไม่ได้ซื้อได้ทุกอย่างนะคะต้องฟังคู่กรณีแต่คุณอาจจะเป็นคนที่ อ่าฉันโฟกัสเรื่องเงินมาเป็นหลักบ่ผิดค่ะแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวคุณเองคิดเองว่าฉันเลี้ยงตัวเองได้ฉันดูแลตัวเองได้ธุรกิจฉันงอกเงยเป็นวิธีที่ฉันต้องการเท่านั้นนะจ๊ะถือว่าถ้าเป็นความคิดของคุณแม่หมอว่าดีนะแบบนี้นะคะคุณไม่เป็นภาระให้ใครแล้วใครก็ไม่จำเป็นต้องมาเป็นภาระให้คุณนะจ๊ะถ้าฉันได้ตัดสินใจแล้วบ่เอาคือบ่เอาหันหลังให้ทันทีทันใดทันใดนะคะบ่บ่ได้หันหลังหวกไปเบิ่งเลยก้าวหน้าต่อไปใน step ที่เหนือกว่าประมาณนั้นนะจ๊ะเบื้อ พลังงานเรามาดูนะคะว่าคนคนนั้นน่ะ ที่เขาไม่ได้เป็นตัวจริงของคุณเขาเป็นผู้ใดมาดูกันนะพลังงาน อ่า Ten of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันมังกรน่าจะเป็นคนรักเก่าคุณได้คนที่เคยเป็นครอบครัวกันแล้วคนที่คุณเคยรู้จักกันแล้วคนที่คุณเคยมีปฏิสัมพันธ์กันแล้วคนที่คุณรู้จักแล้วแน่นอนเคยเป็นครอบครัวกันแล้วนะคุณอาจจะปฏิเสธคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ตอบโจทย์อยู่ดีๆเขาก็เปลี่ยนไปหรือเหตุผลหนึ่ง สอง สามค่อยว่ากันแต่เป็นคนเก่าที่เขาทำผิดพลาดเป็นคนเก่าที่เขาทำให้คุณเสียใจเป็นคนเก่าที่เขาทำให้คุณ move on ได้นะคะประมาณนั้นเนาะฉะนั้นมันต้องดูเหมือนอันมันต้องสอดคล้องกันเนาะในเมื่อคุณไม่เอานั่นหมายความว่าเขาต้องทำอะไรผิดพลาดหรือต้องมีอย่างผิดพลาดในความสัมพันธ์แน่นอนนะจ๊ะฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะอยากรู้ต่อพลังงานของเขาเป็นเช่นไร พลังงานของเขาโอ้โหเสียดายอยากได้อยากครอบครองอยากเริ่มต้นใหม่วางแผนยังดีหน้าตาเจ้าเล่ห์มาก <laughs> อยากกลับมาขอโอกาสในความสัมพันธ์ว่าสั้นนะคะ เจ้าเล่ห์มากนะคะ มีความรู้สึกว่าบ่ได้ด้วยเล่ห์ก็สิเอาด้วยกลบ่เอาด้วยมนต์ก็สิเอาด้วยคาถาเบิ่งวิธีเบิ่งยิ้มนะหน้าตายิ้มขนาดใดจะว่านะ เจ้าเล่ห์บ่ล่ะค่ะนะเสียทุกวิถีทางเพื่อนะคะ อยากได้คุณเหมือนเดิม แต่ก่อนนั้นก็คือบ่คิดนะจ๊ะ เจ้าเล่ห์มาก ผู้ใดเจ้าเล่ห์แบบนี้ยกมือขึ้นนะจ๊ะ ไปต่อค่ะ คนรักเก่าแฟนเก่าคนที่ทำให้คุณเสียใจนั่นแหละ คนที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าบ่เอาแล้วนั่นแหละจ้ะนะคะ มาเบิ่งต่อค่ะ คนที่มีประเด็นด้วยเป็นคนเก่าแน่นอน คนที่มีประเด็น คนที่ทะเลาะกัน คนที่มีความทะเลาะเบาะแว้ง คนที่มีความคิดและทัศนคติบ่ตรงกันนะคะ ความรักที่อ่าถ้าหนึ่งทัศนคติบ่ตรงกัน ถูกเลี้ยงมาบ่คือกัน นิสัยใจคอบ่คือกัน เป้าหมายบ่คือกันก็ไปกันบ่รอดดอกจ้ะ ความรักต้องมีทัศนคติ เป้าหมายต้องไปในในทิศทางเดียวกัน ประมาณนั้นนะจ๊ะ เรามาเบิ่งต่อความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะ ความขัดแย้งที่ทำให้คุณเมิน ความขัดแย้งที่ทำให้คุณหันหลังให้ ความขัดแย้งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่ารักไม่ยุ่งมุ่งแต่เงินดีกว่านะคะ ต่อค่ะนะคะ เห็นไหมเขามีความเขาขาดแคลนในสิ่งที่คุณหันหลังให้ เขาขาดแคลนในสิ่งที่คุณหรือเขาหันหลังให้ได้หมดนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณทำคุณผลักดันให้เขาไปโฟกัสเรื่องเงิน อ่า ถ้าคุณเป็นคนที่เข้ามาดูนะ ถ้าคุณเป็นคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ คุณน่าจะขอบคุณเขานะ ที่เขาทำให้คุณเติบโต <laughs> ที่เขาทำให้คุณเจริญงอกเงย ที่เขาทำให้คุณมีความรู้สึกว่าให้คุณรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะนะจ๊ะนะอ่า Five of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เขาเป็นคนที่เสียใจนะกับความรักครั้งนี้ที่คุณหันหลังให้และเสียดายมากเห็นไหมเจ็บขากระเพกกระเพกกระเพกว่าท่านอยากออกไป oh my god ไพ่ขึ้นมา เขาเป็นคนหันหลังให้คุณก่อนไหมคะ หรือใครหันหลังให้ไพ่ก่อนไว้ใส่ประเด็น แต่ความรักครั้งเนี้ยพยายามแล้วไม่เป็นผลก็ต้องหันหลัง พยายามแล้วไม่ work ก็ต้องหันหลัง พยายามแล้วบ่เป็นผลในการง้อก็ต้องจำใจต้องไปต้อง move on ต้องเดินออกจากความสัมพันธ์ประมาณนั้นนะจ๊ะ เสียใจแห้งหลายเห็นบ่ทั้งๆที่บ่อยากไปดอกค่ะ แต่เพราะด้วยความที่คุณอยากโฟกัสเรื่องการเงิน เพราะด้วยความที่คุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่ตอบโจทย์ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด หรือว่าทัศนคตินะคะ ก็เลยทำให้คุณ move on ได้ก็ได้นะจ๊ะเขาก็เลยเสียดายนะคะ ฉะนั้นในเมื่อคุณบ่เอาบ่เอานะคะบ่เอา <laughs> ก็เลยจำใจ คุณคุณเทเขาเราบอกง่ายๆนะ ไม่ว่าเขาที่ได้เฮ็ดด้วยเหตุผลใด ด้วยเล่ห์ใด ด้วยกลใดนะคะ คุณบ่เอา คุณเทค่ะ เขาเลยจำใจต้องออกจากความความสัมพันธ์ครั้งนี้ทั้งทั้งที่ยังรักอยู่ Eight of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำวาสันวันนี้เรามาดูพลังงานของคุณหน่อย หลังจากไม่มีเขาชีวิตคุณเป็นเช่นไร ขอดูแน่โอ้ The Sun นะคะ มีความสุขรื่นเริงบันเทิงใจนะคะ ชีวิตดีๆนะ อยากเฮ็ดหยังได้เฮ็ดมีชื่อเสียงโด่งดัง พร้อมที่จะเปิดรับ energy ใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต มีความสุขมากเลยตอนนี้ ตอนนี้พร้อมที่จะเปิดรับกับ energy ที่ดีนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์หรือเข้ามาในชีวิต หรือเปิดรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตเจ้าของดีขึ้นและรุ่งเรืองประมาณนั้นนะจ๊ะไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกคุณ ตอนนี้ดวงเปิดอะมีแต่ความสุขความทุกข์หมดแล้วนะคะ คนบ่ดีสิออกจากชีวิตคนดีจะเข้ามานะคะ The Sun เกิดวันอาทิตย์ได้เนาะแล้วตัวคุณเองเป็นอย่างไรต่อว่าสั้นนะคะไพ่ขึ้นมา The Empress คุณเกิดวันศุกร์ก็ได้นะจ๊ะ คุณเป็นคนที่มีความพร้อมนะ อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุข มีบารมีมีเงินพร้อม แล้วก็เป็นที่จับตาและหมายปองของคนรอบข้าง ทั้งในจอและนอกจอได้หมด หรือคนใกล้บ้าน คนบริเวณบ้าน หรือผู้ใดเห็นคุณกันนะจังงังเหมือนถึงมนเมตตามหานิยมนะคะ ฉะนั้นแล้ว ในเมื่อเสน่ห์ดีนะคะ ไปไสมาไสก็มีแต่คนอยากได้นะคะบ่ว่าสิเก่าหรือใหม่นะคะ ระวังเด้อสิสับร่างบ่ถึงนะคะ ฉะนั้นแล้วในเมื่อคุณเป็น The Empress คุณเกิดวันศุกร์ได้ คุณมีความพร้อม คุณดูลุคคนรวยหรือคุณรวยจริงก็ได้นะคะ บางคนก็ลุคคนรวย บางคนก็รวยจริงนะ รวยจริงไม่ได้อยู่ที่เงินนะคะ The Empress มีความพร้อมมีบ้าน มีรถ มีเงิน จะกี่ล้านก็ว่ากันไป อาจจะไม่ร้อยล้าน แต่มีเงินเก็บในบัญชีแท้แน่นอนนะคะ หมุนได้คล่องโตนะ อยากมีหยังก็ได้มีละค่ะ ประมาณนั้นนะจ๊ะ มาต่อค่ะ ขอคุณค่ะ โอ Six of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายเนาะ ถ้าตั้งเป้าว่าฉันจะรวยขึ้น ฉันจะสำเร็จ ถ้าตั้งเป้าว่าฉันจะปลดหนี้ให้ได้ภายในปีนี้ ฉันจะทำสำเร็จ ถ้าตั้งเป้าไว้ให้ธุรกิจฉันงอกเงยเป็นไปตามที่ฉันต้องการ คุณจะทำได้ คุณจะทำสำเร็จ แล้วก็เป้าหมายที่วางแผนไว้หนึ่ง สอง สามบ่มีคำว่าผิดพลาดบ่มีคำว่าคุณเสียบ่ได้นะคะ ถ้าคุณปีนี้คุณอยากหมดหนี้คุณจะหมดหนี้นะ ถ้าปีนี้คุณอยากจะประสบผลสำเร็จให้ธุรกิจการงานรวยมากขึ้นคุณสิสำเร็จนะคะ เพราะว่า Six of Wands แสดงออกมาเป็นคนที่วางแผนวางแผนงานได้ดี แล้วก็เป้าหมายที่มีสำเร็จแท้แน่นอนนะจ๊ะ แล้วในเมื่องานสำเร็จแล้วมาดูซิความรักคุณจะสำเร็จไหมจะมีคนใหม่เข้ามาบ้างไหมว่าสั้นนะคะ ขอดูหน่อยขอซับไพ่ก่อน <laughs> สิมีคนใหม่เข้ามาบออยากรู้นะจ๊ะ มาต่อค่ะไพ่ขึ้นมา Four of Cups คุณเป็นคนที่หาของถูกใจยากเนาะสั่งเลือก จังสั่นกับบ่ดี จังสี่กับบ่ใส่นั่นกับบ่รอนี่กับบ่ขาว โอ้ยคักเนาะนะคะ เป็นคนที่มีสเปคสูง อาจจะคำว่าสเปคของแต่ละคนไม่มีผิดไม่มีถูกสเปคของแต่ละคนบ่คือกัน บางคนอาจจะชอบหล่อนะสูงยาวเข่าดีว่าสันหรือสวยหุ่นดี perfect ก็ได้หมด ความคิดมุมมองการเลือกคนของแต่ละคนบ่คือกันจ้ะแต่แล้วก็ไม่มีใครผิดใครถูกพร้อมนะจ๊ะคุณมีสิทธิ์เลือกในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ แต่นะคะระวังเด้อเลือกร้ายต่ำต่อตายนะจ๊ะฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะขอดูหน่อยซิ ใครที่จะเข้ามาทลายกำแพงนะคะ หัวใจคุณวาสันไพ่ขึ้น The Wheel of Fortune นะคะ คุณเกิดวันพฤหัสได้นะคะ หรือคุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ดี คุณมีโอกาสได้เจอคนที่มีความรู้สึกผูกพันและสลงไหลเสน่หา โอ้คักเนาะนะคะ คุณจะเจอคนที่ใช่อ่ะ ใช่สำหรับคุณนะ คือสำหรับคนอื่นบรุษใช่สำหรับคุณประมาณนั้นนะจ๊ะ เรามาดูกันนะคะว่าในเมื่อ The Wheel of Fortune การันตีคุณจะเจอสิ่งที่ถูกใจใช่เลยและสิ่งที่ปรารถนาวาสัน มาดูคนคนนั้นเป็นใครวาสัน The Lover คนคนนั้นจะรักคุณคุณก็รักเขาวาสันนะจ๊ะเบ้ย The Lover ราศีมิถุนนะ ความรักครั้งนี้นะคะ คุณจะถูกใจใช่เลยนะคะ แล้วก็เขาจะพร้อมพีกายพีใจ พรีหัวใจ พรี พรีทั้งกายและตัววาสันเอาทุกอย่างเลยนะ พรีคักพรีแหน่วาสันนะคะ ชนิดว่าบ่ต้องเว้าอย่างไรแค่ขยิบตาก็ใส่เลยประมาณนั้นนะจ๊ะเบ้ยว่าธรรมดานะจ๊ะ เรามาดูต่อค่ะ ขอดูพลังงานหน่อยทัวอ่า Two of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำว้าว The World คนเกิดวันเสาร์แนวโน้มมีโอกาสเป็นไปได้กับคนถิ่นแดนไกลคนต่างชาติ หรือคนที่ทำงานโลกออนไลน์ก็ได้ หรือคนวันเสาร์เลยก็ได้นะจ๊ะ มีโอกาสและแนวโน้มนะคะ ในเมื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ เป็นไปได้สูงมาก เป็นความรักที่ให้กันเป็นอิสระบ่ผูกมัดบ่ผูกแขนบ่ผูกขาบ่กำหนดกฎเกณฑ์ แค่มองตาแล้วรู้ใจเขาก็เฮ็ดให้เจ้าหมดแล้ว ประมาณนั้นนะจ๊ะ แล้วจะเป็นยังไงต่ออยากรู้ The World นะคะ ความรักครั้งนี้แบบแบบบ่บ่อึดบ่อัดบ่ถูกบ่ทนทนถูกทรมานบ่ถูกบังคับประมาณนั้นนะจ๊ะ The Temperance ราศีธนูนะคะ ความรักครั้งนี้มีโอกาสได้สถานะได้ความชัดเจน คนที่ใช่จะอยู่คนที่ไม่ใช่จะออกจากชีวิตคุณนะคะ จะจริงจังและจริงใจแน่นอน confirm ค่ะนะคะ เพราะคุณอาจจะสวยขึ้น หรือมีตังค์ละว่าง่ายๆต้องมีดีต้องมีค่าค่ะ ถ้าบ่มีค่าเขาบ่บ่ให้ค่าคุณแท้แน่นอนนะคะ ยุคนี้เป็นยุคที่โฟกัสที่ค่า <laughs> ค่าใช้จ่าย เออจริงๆ คุณค่าของคุณค่ะแม่หมอหมายถึงคุณค่าของคุณนะ แต่แม่หมอพูดถึงในเรื่องอันค่ากินค่าน้ำค่าไฟนั้นเป็นเป็นมุกตลกของแม่หมอวาสันนะคะ แต่ทุกคนมีค่าในโตประมาณนั้นละจ้ะเขาจะให้สถานะคุณ เขาจะให้ความชัดเจนจากคุณ เขาจะให้ความรู้สึกดีๆ เขาจะให้commitment กับคุณประมาณนั้นนะจ๊ะเบ้ยบ่ธรรมดานะมาต่อค่ะ Seven of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ คุณก็บอกว่าฉันบ่รีบค่ะ ขอดูเพื่อความชัดเจน อ่า ฉันบ่รีบ ขอดูเพื่อความจริงจัง ฉันบ่รีบ ขอดูเพื่อความ อ่า ว่าเขาจริงจังแค่ใด หรือมาเล่นหรือพักซี่โรยหนาประมาณนั้นละจ้ะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่า ในเมื่อคุณเป็นคนที่ไม่รีบกับความสัมพันธ์เพราะคุณอยู่ได้ คุณเลี้ยงตัวเองได้ คุณมีความพร้อม คุณมีตังค์คุณมีการเงินที่ดีบ่ต้องเร่งรีบค่ะ ถ้าเร่งรีบไป เดี๋ยวสิบ่ฮู้ความรักที่แท้ทรูห้ามเร่งรีบประมาณนั้นละจ้ะ เรามาดูกันนะคะว่า ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ในเมื่อคุณไม่เร่งรีบเนี่ย สวรรค์ขีดเขียนมาแล้วเนี่ย ยัดเยียดให้คุณสองคนได้มาพ้อกันแล้วเนี่ย เนี่ยสิเป็นยังไงต่อ ไพ่ขึ้น Eight of Swords ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นใหม่ ช้าแต่ชัวร์แต่มีแนวโน้มได้ชัดเจน มีแนวโน้มได้เป็นคู่แท้ มีแนวโน้มได้เป็นคู่ที่ใช่ มีแนวโน้มที่ลงหลักปักฐานได้เป็นตัวจริงนะคะ ช้าหน่อยค่อยให้ผลิดอกออกผลทีละใบเห็นปะสิบ่รีบนะต้นไม้ก็ต้องค่อยค่อยให้ดอกออกผลนะคะ ประมาณนั้นนะ แล้วไม่ต้องรีบกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ มาต่อค่ะ ว้าว มีโอกาสได้เป็นครอบครัว ความรักครั้งนี้ที่คุณเจอ มีโอกาสได้เป็นครอบครัว มีโอกาสได้เป็นคนรักที่ใช่ มีโอกาสได้เป็นคนรักที่ แต่แต่งงานกันค่ะ แล้วก็มีลูก สิมีลูกหรือว่ามีลูกอันนี้ขึ้นอยู่ที่คุณสองคนที่ตกลงกันนะจ๊ะ แต่ความรักครั้งนี้คุณจะสมหวังอะความรักครั้งนี้คุณจะมีความรู้สึกว่า happy enjoy กับครอบครัวหรือคนที่ใช่หรือคนที่คุณอยากจะตกลงปลงใจกับเขานี่ละค่ะ แล้วเขาจะมาแบบกี่วันกี่เดือนกี่ปีมาเบิ่งกันนะจ๊ะ มาเบิ่งตาอยากรู้เหลือเกิน ถ้าคุณยังไม่เจอนะคะ คุณจะได้รับข่าวสารแบบเร่งด่วนเร็วๆนี้นะคะ บางคนอาจจะมาทางโลกออนไลน์ มาจาก Messenger มาจากข้อความต่างๆ มาจากโลกโซเชียลก็ได้นะคะ บางคนก็เจอกันช่วงระหว่างเดินทางนะ บางคนก็ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่แล้วพอนะคะ บางคนก็อยู่ดีๆก็มีคนทักมา ฉันโสดนะคะ คิดถึงนะ เป็นแฟนฉันไหมนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะคะ อะไรที่คาดการแบบเหนือปาฏิหาริย์คุณสิได้เจอนะจ๊ะ ฉะนั้นตั้งรับให้ดีนะคะว่าความรักครั้งนี้เป็นคุณไหมนะคะ คุณจะรับรักเขาบอกว่าสันนะคะ โอ้โหหล่อสวยหล่อเลือกได้ขนาดนี้นะ เลือกดีๆเด้อ เลือกบ่ดีตำตอตุยนะคะ ฉะนั้นความรักถ้ารักมากเลือกว่าเป็นก็ระวังจะตำตอตุย แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าฉันเบื่อกับการที่เป็นโสดละ ฉันเบื่อกับการที่ใช้ชีวิตอิสระละ ฉันเบื่อกับการที่ตัวฉันเองมีเสน่ห์แห้งหลายนะคะ ก็ต้องตัดสินใจเลือกผู้ใดสักคนหนึ่งแล้วก็ลงรักปักฐานกันจักเทียนะคะ แล้วคุณจะเจอไหม ว้าว เจอสิคะ หนึ่งในนั้นน่ะเจ็ดถ้วยอะค่ะ หนึ่งในนั้นเจ็ดถ้วยคุณจะเจอหนึ่งคนที่สามารถนะคะ ขอคุณแต่งงานได้นะ เลือกให้ดีแล้วกัน หลายคนหลายๆกันเลือกให้ดีนะจ๊ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณจะได้ลั่นระฆังวิวาหนึ่งในเจ็ดคนเนี่ย เจ็ดถ้วยเนี่ยเสน่ห์แห้งหลายก็จังสั่นละสวยหล่อเลือกได้จังสี่ละค่ะนะคะ เขาจะขอคุณแต่งงาน คุณจะได้ลั่นระฆังวิวา คุณจะได้แต่งกัน คุณจะมีความรู้สึกว่าคู่แท้เป็นเช่นนี้นี่เองนะคะ ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่คุณสามารถนะคะ ปล่อยวางได้ เป็นความรักที่เหมือน บ่ต้องอึดอัดบ่ต้องทุกข์บ่ต้องเหนื่อยอะค่ะนะคะ เพราะว่าอะไรเราก็บ่รู้คนเฮา คู่บุญคู่กรรมก็ว่ากันไป แต่คุณหมดกรรมแล้วอะคุณจะเจอคนที่ใช่กว่า เพราะ The Wheel of Fortune เหวี่ยงคนไม่ดีออกไปจะดึงดูดแต่คนที่ดีเข้ามาในชีวิตประมาณนั้นแหละจ้ะความรักครั้งเนี้ยจะคู่ควรกับคุณเท่านั้น แล้วเขาก็รักคุณคุณก็รักเขานะคะ Four Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีโอกาสได้แต่งงานสูงนะ แต่ต้องลืมอดีตเก่าๆให้ได้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะ รักครั้งนี้เขาจะเข้ามา เป็นคนที่ support คุณไหม โอ้โอ อ่ะ ของายหลังนะจ๊ะ ของายหลังมันก็เปิดนะคะ เขาจะรักคุณนะ เขาจะทนุถนอม เขาจะเขาจะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าคุณมีค่าสำหรับเขา เขาจะพร้อม support และเปย์คุณนะ เห็นไหมเขาเขาเขาจะทนุถนอมคุณไว้แล้วเขาก็จะ support เขาจะเปย์เท่าที่เขาทำได้ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความรู้สึกว่า เขาทนุถนอม แล้วก็จะ support คุณเท่าที่เขาทำได้ เสียเงินเสียทองใส่ความซอยเหลือเท่าที่เขาทำได้ เพราะเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่คู่ควรและมีค่า บ่อยากให้หลุดมือสิเฮ็ดทุกอย่างเพื่อให้คุณกับเขาได้ลงหลักปักฐานกันนะคะ ฉะนั้นลืมอดีตเก่าๆให้ได้นะคะ move on ไปแล้วคุณจะเจอคนที่ใช่หนึ่งในเจ็ดนั้นจะเป็นคนที่คู่ควรกับคุณนะคะ สำหรับนี้นะคะ คุณเทคนเก่า คุณเทคนไม่ดี คุณเทคนที่ไม่ใช่ คุณเทคนที่ทำร้ายจิตใจคุณ คุณเทคนที่ไม่คู่ควรกับคุณ move on และเจอคนใหม่ที่ใช่กว่านะจ๊ะอย่าอินไลเดอร์นะ นี่คือเขาจะมา support คุณจะขอคุณแต่งงานนะ ดีใจด้วยค่ะ แม่หมอหนึ่งคนขอกดน้อมรับ energy นี้นะคะ อย่าอินหลายนะ แม่หมออินผู้เดียวกับพ่อแรงแล้วเนี่ยอยากอินไลน์ทักมาเบิ่งเป็นการส่วนโตนะจ๊ะ ใครสนใจโปรซื้อของแถมดวง โปรราคาย่อมเยาโปรดูดวงแบบ ประหยัดนะคะกระทักมาแล้วกันชอบแบบใด กระจัดไปตามที่คุณต้องการเลยค่ะ ใครอยากดูฟรีไปช่องสีดำแม่หมอจะไลฟ์สดสิบเที่ยงเที่ยงค่ะสิบสองนาฬิกานะจ๊ะ ช่องสีดำเอาเป็นว่าขอบคุณหลาย ๆ ทุกคนที่ติดตามทั้งใหม่และเก่าและคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะจ๊ะ และขอบคุณทุกผู้มีอุปการะคุณของแม่หมอทุกท่านนะจ๊ะ ก่อนจบขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมารวยและรวยอีกขอให้เงินล้นทับและขอให้รักดีๆไล่ล่าทุกคนเด้อโชคดีจ้ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้ะ